เอ้ยหนาวชะมัดเลยที่นี่ที่ไหนเนี่ย
ขอโทษนะอาจจะหนาวหน่อย
เออเสียงใครอ่ะคุณเป็นใครใครวะเนี่ย
อย่างแรก ผมขอให้คุณแนะนำตัว
เออ แนะนำตัวแนะนำตัวเหรอเออผมชื่อไอซ์นะไอซ์ที่แปลว่าน้ำแข็งวะเนี่ยคุณเป็นใครเนี่ย
ให้หน่อยได้ไหมครับ <laughs> เป็นชื่อที่ดีมากๆเลยนะครับ
เอาขำอีก ชื่อดีเออดีอยู่แล้วอะ
แล้วคุณคิดเห็นยังไง กับสถานการณ์ที่กลุ่มเอาแคสแสดงตัวต่อชาวโลกล่ะครับ
เออ เออเอาแคทเหรอก็แค่พวกตัวอะไรไม่รู้ประหลาดน่าโง่ ไม่รู้อะไรทั้งนั้น
แล้วคุณคิดว่าโรงเรียน Revamp Academy จะมีบทบาทสำคัญอย่างไรต่อสถานการณ์ในปัจจุบันบ้างล่ะครับ
เออ ไม่รู้ไม่รู้เหมือนกันไม่รู้อะไรเลยตอนเนี้ยคุณเป็นใครผมยังไม่รู้เลยเนี่ยผมจะรู้ไหม ผมไม่รู้
โอ้ โห ตอนนี้คุณเป็นความหวังต่อชาวโลกแล้วนะ
เออ เออความหวังหวังอะไรใครหวัง
มีอะไรอยากบอกพวกเขาไหม
ไม่มี เออ แล้วสรุปมึงเป็นใครเนี่ยเอากูออกไป